ไปดูความคิดความเห็นของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐป้ายแดงกันบ้างค่ะ คุณไพบูลย์นิติตะวัน คุณไพบูลย์นี่อยู่เคียงข้างลุงป้อมมาโดยตลอดนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้ก็มารับตำแหน่งเป็นแม่บ้านของพรรคพลังประชารัฐกัน คุณไพบูลย์บอกว่า เดี๋ยวพรรคพลังประชารัฐจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการต่างๆ ตอนนี้ที่เห็นชัดเจนก็คือปรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคเรียบร้อยแล้ว แล้วจากเดิมเลขาธิการพรรคเนี่ยเขาจะต้องเข้าไปดูผู้สมัครเลือกตั้งทั่วประเทศ แล้วก็ดูสนับสนุนงานต่างๆ อาจจะไม่ได้ทำมากพอ เราจะปรับโครงสร้างให้รองหัวหน้าพรรคเนี่ยเข้ามามีส่วนมากขึ้น และหลังจากนี้อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพรรค อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญปฏิบัติงาน ต้องขึ้นตรงกับหัวหน้าพรรค
ที่ผ่านมาเนี่ยบทบาทเลขาธิการพรรคเนี่ยเห็นปะตลอดระยะเวลาที่1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าการออกงานการทำกิจกรรมร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอยู่ใน มือของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
อดีตนั่นคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแม้กระทั่งเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็บอกว่าได้รับมอบหมายจากหัวหน้าพรรคหรือจะไปร่วมกิจกรรมตัดสินอะไรที่สำคัญก็บอกว่าได้รับมอบหมายจากหัวหน้าพรรคมาตลอด
ค่ะ หลังจากนี้ก็ชัดเจนว่าไปเป็นฝ่ายค้านนะคะ แล้วก็เป็นปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของสภา นักข่าวไปถามอาจารย์วันมูฮัมหมัดนวทาเหมือนกัน บอกว่าเห็นไหมว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านไม่ได้เข้าประชุมสภาเลย
ใช่
คิดยังไงบ้าง
ฮะนักข่าวหาคำตอบแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้คำตอบ
คิดยังไง หาคำตอบว่า ไม่ได้เข้าเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นยังไง
ครับ
สุดท้ายก็อย่างที่บอกค่ะ ยังไม่ได้คำตอบนะคะว่าไม่เข้าเลยแล้วจะยังไงต่อไปนะคะ
ครับตอนนี้นักข่าวก็ไม่กล้าเข้าใกล้จะถามเรื่องมาประชุมสภาเพราะกลัว <laughs> กลัวเหมือนในอดีต